บางอย่างไรหรอบางคณะก็มีพระคุณเจ้าการทางคณะมามาร่วมทัวมามาัดเป็นพระเต็มถูงว่าเพอร่วมรูเป็กดึใจกันคนเล็กคนน้อยไปดูงาตกองพูนเด้อด่วยกองพความหมายตรงพระบรมธาตุในด้านทีต่งงางวันอ่อเกียยใต้า สบายดีทุกคนมือวันนี้มาพบกับซองเจจินเคมเอ็นเมื่อนี้ครับมาถ่ายคนเดียวอีกแล้วทุกคนแบบบอมมีผู้จับกล้องให้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่นครพนมนะทุกคนก็คืองานบุญนัน่นบุญอยู่บุญธาดพนมนะเราก็จะไปนะทุกคนบุนประจำปีของฝนประเทียนฝนนะ มีตอนนี้เขากำลังอ่านหนังเฮือจากฝั่งลาวนะเขากำลังจะไปฟังไทยนี่วิเดนมีไปกับเดยววิทัศนชายมีไปกันจะเมนนะบูมเมนว่าเมนฟังเลยนะเห็นน,นะเนาะ <c oughs> นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้มาหนะัวใจเรป้าบ้านเมืองเปินางามนะทุกคนผาใหญ่งาม,งาม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าฝังนะทุกคนเราก็จะค่อยคอยเข้าไปแล,แล้วแล้วก็ลงมาเลยทุกคน <c oughs> กคนนะุคนกะอ่าพอดีเนาะคนกะโบรายสำม,มือเทพในพระวัติาสินไปเมื่อวานนี่นะทุกคนนี่เราก็อย่างอันนี้อย่างจากที่บอลทาลเนะนี่ทุกคนผ่างางาม ตอนนี้เขาก็เขามาหอดนาทาแล้วนะทุกคนทางเขานะ้อมันยังบไิหอดซามยังอีกไกลเติบนะเดี๋ยวเราจะย่างขับไปอีกว่าเป็นตุงง่งามงามนทุกคนไข่ห,หลายอย่างนะปะ่ะเดี๋ยวเราจะเขามาหอดเนนแถวอันบูซาดอกไม้นะทุกคนที่จริงจินกับไปจะมือว่านี่นะแต่ไปลงคลิปโดยพอดีว่าอันเขากลับจากงานทาดมันก็ดึกแล้วนะทุกคนจินหอดกับประมาณอ่า เกือบสามทุ่มนะทุกคนจินก็ได้อาบน้ำแต่งเครื่องแบบไปงานวันเกิดของบ่าวเตียงทองกับสาวบุญเบิ่มนเนะจินก็นเลยบม่ได้ลงคลิปแต่จินจะมาลงมานีเลยนะตอนนี้เขากลับไปบูซาดอกไม้เลยนะทุกคนเก็จะเข้าไปไหว้ธาตุกันเลยคือแบบว่าถ่ายจินถ่ายได้หน่อยเดียวนะย้อนว่าแบตของจินหักเบิดเนาะก็เลยได้มาสานี่นะทุกคน คุระทับกระหางเนจักหน่อยแบตกระโบท,ทุคนความจำกระเตียมสมประกอบลายแตกะก่ยังดีนะทุกคนจินก็ได้มาเที่ยวที่งานชาดผนมเนาะกระเทว่งหมวดนะทุกคนคนนี่แบบบบลายเนาะแล้วก็แบบพอดีเนาะเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ไปไหวถาดผนมกันนะทุกคนไปขอพรน,นำกันเลยนี่คนลายอยู่ เต่ถ้าป็นมือแท้นี่คือสไลายกานี้นะทุกคน,นขนาดมือแบบธรรมดาเนาะจินไปแต่เมื่อวานนี่แหละนี่คุณลายอยู่เด้อแต่กะโอเคนะทุกคนอากาศนี่บอกเลยว่าโอ้ยโหรฮอนฮอนแหงนะทุกคนถ้าม,มาตอนเรงก็สี่ดีหลังจากเที่ยวไหว้าทานแล้วนะทุกคนเราก็ออกมากินเฟอร์นะหรือแก๋วยเตีเ๋ยวอะไรที่ประเทศไทยแบบ หิวเขานะทุกคนเดี๋ยวก็จะมากินเฟอกันนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือคนว่ะแล้วเราก็จะไปต่อกันนะทุกคนหลังจากกินอิ่มแล้วก็ได้ถ่ายเพียงสำเนียงนะทุกคนมันกับบริมีอย่างหลายนะมาซื้อหมอนะทุกคนจินนะหิวหมอหิวคองให้มเมยนะปวดแขนไปเลยแทนจะบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปอย่างเลยนะ ได้คลิปมาซ้ำนี่แหละทุกคน,นก็ถือว่ามวนลลายปะ่ะเดี๋ยวเราจะออกกันเลยไปนี่นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลงมาเหือแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้กําลังจะกลับเนาะตอนนี้เ,เป็นเวลาอยู่สี่โมงเขื่นี่แหละทุกคนดินก็นได้ออกมาจางเาตทาดพนุนะ่มมาแล้วป่ะเดี๋ยวเาจะกลับกันเลยได้บัดนี้ ดูได้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้กาจินงกนดีค่ามาฟังลาวแล้เนาะนี่จินงกนดีเสืออ้อวันจิ้ินว่ได้ยังเนาะอันนี้เป็นของแม่ไปเลยเนาะเรื่องใส่มีครัวของเรานะอ่าทายนี้จิ้งกะโกลวคําว่าสบายดีบายบาย